สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำข่าวที่ปางช้างไทรโยคนะคะ แบตหมด เด็กๆก็มาให้อาหารกันนะคะ ที่นี่คือปางช้างไทรโยคค่ะ หมดแล้วสิบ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 แตงโมใช่ไหม
ชบาแก้ว
หมดแล้ว เอ่อชื่ออะไรบ้างเนี่ยชบาแก้วเหรอลูก น้องน้องจิ๋มไปไหนแล้วเรามายัง
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
อ่า บอกพี่แนนซี่อยู่ตรงนี้แหละ อ่ะอุ้ยปางช้างไทรโยคเขาน่ารักอ่ะชบาแก้วลูกฮัลโหลกล้องหน่อย
ชบาแก้วหันไปแล้วชบาแก้ว
ชบาแก้วจะแกล้งป้าเหรอลูก ป้ายิ่งกลัวๆอยู่ ชบาแก้ว น่ารักอ่ะ
โอ้ให้อาหารช้างเสร็จแล้วมีน้ำดื่มบริการให้ด้วยค่ะพี่แนน
จะอ้าว มือกล้องมาเลย ต่อเลยค่ะ
ก็ไปล้างมือก่อนนะคะ
อ่า ชบาแก้ว